ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุดตอนที่153จากพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายอปทานกัจจายนะวรรคที่54มหาโกฏฐิกะเถราปทานที่7ในสมัยพระพุทธเจ้าปทุมุตตระท่านเกิดเป็นพราหมณ์อยู่ในกรุงหังสาวดีเรียนจบไตรเพทได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าผู้เลิศกว่าโลกทั้งปวงแล้วสดับพระธรรมเทศนา ครั้งนั้นพระธีรเจ้าพระองค์นั้นทรงตั้งสาวกผู้แตกฉานในปฏิสัมภิทาฉลาดในอรรถะในธรรมะในนิรุตติและในปฏิภาณไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ เราได้ฟังดังนั้นแล้วก็ชอบใจ จึงได้นิมนต์พระชินวรเจ้าพร้อมด้วยพระสาวกให้ฉันตลอด7 วันในครั้งนั้นเรายังพระพุทธเจ้าผู้เปรียบด้วยสาครพร้อมทั้งพระสาวกให้ครองผ้าแล้วหมอบลงแทบบาทมูลปรารถนาตำแหน่งนั้นลำดับนั้นพระพุทธเจ้าผู้เลิศกว่าโลกได้ตรัสว่าจงดูพราหมณ์ผู้สูงสุดผู้นี้ที่หมอบอยู่แทบเท้ามีรัศมีเหมือนกลีบดอกบัวพราหมณ์นี้ปรารถนาตำแหน่งภิกษุผู้รู้ซึ่งเป็นตำแหน่งประเสริฐสุดเชิงอรรถแปลจากคำบาลีว่าเศรษฐังพุทธสะภิกขุสะ ในอรรถกถาเถระคาถาตรงนี้เป็นพุทธเศรษฐสะภิกขุสะ เท่ากับปรารถนาตำแหน่งแห่งภิกษุผู้มีความรู้ประเสริฐเพราะการบริจาคทานด้วยศรัทธานั้นและเพราะการสดับพระธรรมเทศนา ตามนี้จักเป็นผู้มีความสุขในทุกภพ เที่ยวไปในภพน้อยภพใหญ่จากได้สมมโนรสเช่นนี้ในอนาคตการอันยาวนาน ในกัปที่100,000แต่นี้พระศาสดามีพระนามว่าโคดมซึ่งสมภพในวงพระเจ้าโอกากราชจากเสด็จอุบัติขึ้นในโลกพราหมณ์นี้จักเป็นธรรมทายาทของพระศาสดาพระองค์นั้นจักเป็นโอรสอันธมะเนรมิตเป็นสาวกมีนามว่าโคธิตะของพระศาสดา เราได้ฟังพระพุทธพยากรณ์นั้นแล้วเป็นผู้เบิกบานมีจิตประกอบด้วยเมตตาบำรุงพระชินเจ้าตราบเท่าสิ้นชีวิตในครั้งนั้นเพราะเราเป็นผู้มีสติประกอบด้วยปัญญาด้วยผลของกรรมนั้นและด้วยเจตนาที่ตั้งมั่นเราละร่างมนุษย์แล้วได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เราได้เสวยราชสมบัติในเทวโลก300ครั้งได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ500ครั้งและได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินอันไพบูลย์นับครั้งไม่ถ้วนเพราะอำนาจแห่งกรรมนั้นเราจึงเป็นผู้ถึงความสุขในทุกภพ เราท่องเที่ยวไปแต่ในสองภพคือในเทวดาและมนุษย์คติอื่นเราไม่รู้จักนี้เป็นผลแห่งกรรมที่สั่งสมไว้ดีแล้วเราเกิดแต่ในสองตระกูลคือตระกูลกษัตริย์และตระกูลพราหมณ์หาเกิดในตระกูลต่ำทรามไม่นี้เป็นผลแห่งกรรมที่สั่งสมไว้ดีแล้วเมื่อถึงชาติสุดท้ายเราเป็นบุตรของพราหมณ์เกิดในตระกูลพราหมณ์ที่มีทรัพย์สมบัติมากในกรุงสาวัตถีมารดาของเราชื่อจันทวดี บิดาชื่ออัสสลายนะในคราวที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำบิดาเราเพื่อความบริสุทธิ์ทุกอย่างเราเลื่อมใสในพระสุคตเจ้าได้ออกบวชเป็นบรรพชิตพระโมคคัลลานะเป็นอาจารย์พระสารีบุตรเป็นอุปัชฌาย์เราตัดทิฏฐิพร้อมด้วยมูลรากเสียได้ในขณะที่ปรงผมและขณะที่ครองผ้ากาสาวพัสก็ได้บรรลุพระอรหันต์เรามีญาณในอรรถ ธรรมะนิรุตติและปฏิภาณฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เลิศกว่าโลกจึงทรงตั้งเราไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ เราอันท่านพระอุปติสสะไต่ถามในปฏิสัมภิทาก็แก้ได้ไม่ข้องขัดฉะนั้นเราจึงเป็นผู้เลิศในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราเผากิเลสทั้งหลายแล้วถอนภพขึ้นได้หมดแล้วตัดกิเลสเครื่องผูกดังช้างตัดเชือกแล้วเป็นผู้ไม่มีอาสวะอยู่การที่เราได้มา ในสำนักของพระพุทธเจ้าของเราเป็นการมาดีแล้วหนอ วิชชาสามเราได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหกเราทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วทราบว่าท่านพระมหาโกฏฐิกะเถระได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้แล มหาโกฏฐิกะเถราปทานจบ ทกถามหาโกฏฐิกะเถราปทานที่หนึ่งพึงทราบคำอธิบายในอปทานที่เจ็ดดังต่อไปนี้อปทานของท่านพระมหาโกฏฐิกะเถระมีคำเริ่มต้นว่าในกับที่พระชินเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระในวงเล็บปทุมุตตโรนามาชิโนดังนี้เรื่องเริ่มต้นเป็นอย่างไร แม้พระเถระรูปนี้ก็เป็นผู้มีอธิการอันทำไว้แล้วในพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆสั่งสมบุญทั้งหลายอันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพานไว้ในภพนั้นๆในการแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระท่านเกิดในตระกูลที่มีโภคามากในกรุงหังสวดีถึงความเป็นผู้รู้เดียงสาแล้วพอมารดาบิดาล่วงลับไป ดำรงตำแหน่งกุดุมพีอยู่ครองเรือนวันหนึ่งในเวลาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระทรงแสดงธรรม เขาเห็นชาวกรุงหังสวดีถือของหอมและระเบียบดอกไม้เป็นต้น โน้มน้อมค้อมกายไป ทางที่อยู่ของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์จึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมกับคนเหล่านั้นได้เห็นภิกษุรูปหนึ่งซึ่งพระศาสดาทรงแต่งตั้งไว้ในตำแหน่งผู้เลิศกว่าภิกษุผู้บรรลุปฏิสัมภิทาจึงคิดว่าภิกษุรูปนี้เยี่ยมยอดกว่าภิกษุผู้บรรลุปฏิสัมภิทาในพระศาสนานี้ ถ้ากระไร เราพึงเป็นผู้ยอดเยี่ยมกว่าภิกษุผู้บรรลุปฏิสัมภิทาในพระศาสนาของพระพุทธเจ้าสักพระองค์หนึ่งเหมือนดังภิกษุรูปนี้บ้างในเวลาจบเทศนาของพระศาสดาเมื่อบริษัทลุกไปแล้วจึงเข้าไปใกล้พระผู้มีพระภาคเจ้าทูลนิมนต์ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพรุ่งนี้ขอนิมนต์รับภิกษาที่เรือนของข้าพระองค์ด้วยเถิดพระศาสดาทรงรับนิมนต์เขาถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าทำประทักษิณแล้วกลับไปยังเรือนของตนเอาของหอมและระเบียบดอกไม้เป็นต้นประดับที่ประทับนั่งของพระพุทธเจ้าและที่นั่งของภิกษุสงฆ์ตลอดทั้งคืนอย่างรุ่งแล้วให้คนจัดแจงของเคี้ยวของฉันไว้พอล่วงราตรีนั้นไป ได้นิมนต์พระศาสดาซึ่งมีภิกษุ100,000 รูปเป็นบริวารให้เสวยและฉันข้าวสาลีอันมีกลิ่นหอมพร้อมทั้งแกงและกับ อันเป็นของกินร่วมกับยาคูและของเคี้ยวนานาชนิดณที่อยู่ของตน ในเวลาเสร็จภัตกิจคิดว่าเราปรารถนาตำแหน่งยิ่งใหญ่นักไม่ควรถวายทานเพียงวันเดียวปรารถนาตำแหน่งนั้นควรถวายทานตลอด7 วันติดต่อกัน แล้วปรารถนาตำแหน่งนั้นแล้วจึงจักปรารถนา เขาได้ถวายมหาทานตลอด7 วันโดยทำนองนั้นนั้นแล ในเวลาเสร็จภัตกิจ ให้คนเปิดโรงเก็บผ้า วางผ้าเนื้อละเอียดชนิดเยี่ยมซึ่งเพียงพอทำเป็นไตรจีวรไว้ที่บาทมูลของพระพุทธเจ้าและได้ถวายไตรจีวรแก่ภิกษุ100,000 รูปแล้วเข้าไปใกล้พระตถาคต หมอบลงที่บาทมูลของพระศาสดาแล้วตั้งความปรารถนาว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภิกษุรูปใดที่พระองค์ทรงแต่งตั้งไว้ในตำแหน่งผู้เลิศกว่าภิกษุผู้ปฏิสัมภิทา ในวันที่7นับแต่วันนี้ขอให้ข้าพระองค์เป็นเหมือนภิกษุรูปนั้นบ้างขอให้ได้บวชในศาสนาของพระพุทธเจ้าผู้จะทรงอุบัติในอนาคต พึงเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุผู้บรรลุปฏิสัมภิทาด้วยเถิดพระศาสดาทรงทราบว่าความปรารถนาจะสำเร็จจึงทรงพยากรณ์ว่าในอนาคตกาลคือในที่สุด100,000 กัปแต่กัปนี้พระพุทธเจ้าพระนามว่าโคดมจักเสด็จอุบัติขึ้นในโลกความปรารถนาของท่านจักสำเร็จในพระศาสนาของพระองค์เขากระทำบุญในชาตินั้นตลอดอายุ จุติจากนั้นไปเสวยเทวสมบัติแล้วท่องเที่ยวไปมาอยู่ในเทวดาและมนุษย์ เขาท่องเที่ยวไปในเทวดาและมนุษย์อย่างนั้นสั่งสมบุญและญาณไว้ในภพนั้นๆในพุทธบาทกาลนี้เกิดในตระกูลพราหมณ์มหาศาลในกรุงสาวัตถี มารดาบิดาตั้งชื่อให้เขาว่าโกฏฐิกะ หากจะมีคำถามว่าทำไมจึงตั้งชื่อเช่นนั้นไม่ตั้งชื่อตามมารดาหรือตามฝ่ายญาติมีปู่ตาเป็นต้นพึงทราบว่ามารดาบิดาได้ตั้งชื่อเขาตามความหมายว่าผู้โขกสับทิ่มแทงคนที่พบเห็นด้วยหอกคือปากเพราะเขาเป็นผู้มีความรู้และฉลาด ในเวทางคศาสตร์ในตรรกศาสตร์ของตนและของผู้อื่นในนิคันดุศาสตร์เกตุพศาสตร์ในอักษรศาสตร์หลายแขนงและในการพยากรณ์พร้อมทุกประการเขาเจริญวัยแล้วเล่าเรียนไตรเพทจบศิลปศาสตร์ของพราหมณ์วันหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระศาสดาฟังธรรมแล้วเกิดศรัทธาจึงออกบวชตั้งแต่เวลาได้อุปสมบทแล้วก็บำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานจนได้บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี่เป็นผู้เชี่ยวชาญในปฏิสัมภิทาไม่เกรงกลัวเข้าไปหาพระมหาเถระถามปัญหาก็ดีเข้าไปเฝ้าพระทศพลก็ดีถามปัญหา ในปฏิสัมภิทาสี่เท่านั้นดังนั้นพระเถระรูปนี้จึงกลายเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุผู้บรรลุปฏิสัมภิทาเพราะท่านได้สั่งสมบุญไว้ในปฏิสัมภิทานั้นและเพราะท่านชำนาญในปฏิสัมภิทานั้นต่อมาพระศาสดาทรงอาศัยมหาเวทัลสูตรเป็นเหตุเริ่มต้น ทรงสถาปนาท่านไว้ในตำแหน่งผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้บรรลุปฏิสัมภิทาว่าภิกษุทั้งหลายมหาโกฏฐิกะเลิศกว่าภิกษุสาวกทั้งหลายของเราผู้บรรลุปฏิสัมภิทาเชิงอรรถจากอังคุตตรนิกายเอกนิบาตเล่มที่20ข้อ148หน้า32สมัยต่อมาท่านเสวยความสุขอันเกิดแต่วิมุตติอยู่เกิดความโสมนัสเมื่อจะประกาศอปทานที่ประพฤติมาแล้วในกาลก่อนของตนจึงกล่าวคำว่าในกัปที่ข้อความละพระชินเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระในวงเล็บปทุมุตตโรนามาชิโนเป็นต้น คำนั้นทั้งหมดมีความหมายง่ายทั้งนั้นเพราะมีนัยยะดังข้าพเจ้ากล่าวมาแล้วนั้นแล คำว่าสุทังในคำว่าอิทธังสุธมายัสมา มหาโกฏฐิโก ในวงเล็บทราบว่าท่านพระมหาโกฏฐิกะเถระได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้แล นี้เป็นนิบาตลงในความหมายบอกให้ทราบคำว่าอายัสมาเป็นคำเรียกโดยความเคารพอย่างยิ่งเหมือนดังคำว่าอายัสมามหาโมคคัลลาโน ในวงเล็บท่านพระมหาโมคคัลลานะดังนี้แล อรรถกถามหาโกฏฐิกะเถราปทานจบ อุรุเวลกัสสปะเถราปทานที่8บุพพาจริยาของพระอุรุเวลกัสสปะเถระข้อที่128ในกัปที่100,000แต่กัปนี้พระชินเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระผู้รู้แจ้งโลกทั้งปวง เป็นนักปราชญ์มีพระจักษุได้เสด็จอุบัติขึ้นแล้วพระองค์เป็นผู้ตรัสสอนทรงแสดงให้สัตว์รู้ชัด ทรงช่วยสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้นวัฏฏะสงสารฉลาดในเทศนา เป็นผู้เบิกบานทรงช่วยประชุมชนให้ข้ามพ้นเป็นอันมาก พระองค์เป็นผู้อนุเคราะห์ประกอบด้วยพระกรุณาแสวงหาประโยชน์ให้สรรพสัตว์ ทำเดียรถีที่มาเฝ้าให้ดำรงอยู่ในเบญจศีลได้ทุกคน เมื่อเป็นเช่นนี้พระศาสนาจึงไม่มีความอากูลว่างจากเดียรถีงดงามด้วยพระอรหันต์ผู้คงที่ผู้มีความชำนิชำนาญ พระมหามุนีพระองค์นั้นสูง58ศอกมีพระชวีวันงามคล้ายทองคำอันล้ำค่ามีพระลักษณะอันประเสริฐ32ประการครั้งนั้นสัตว์มีอายุ100,000 ปีพระชินเจ้าพระองค์นั้นก็ดำรงพระชนอยู่ประมาณเท่านั้นทรงช่วยหมู่ชนเป็นอันมากให้ข้ามพ้นวัฏฏะสงสารด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ